granuloma ค่ะคำว่าไหมน้ำเนี่ยเขาตั้งชื่อมาทางการค้าว่า biostimulator ค่ะ เขาสร้างขึ้นมานะคะจาก biodegradable polymer ค่ะ ก็คือเป็นพลาสติกเนี่ยแหละค่ะ ที่สามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพนะคะ ซึ่งอนุพันธ์ที่ฮิตๆอยู่ก็จะมีอยู่ สาม กลุ่มด้วยกันค่ะ พี ดี โอ พี แอล เอ หรือ พี แอล แอล เอ นะคะ และก็ พี ซี แอล ค่ะ เขาจะเอาพลาสติกตรงนี้นะคะ เอาไปวางอยู่ในเนื้อเยื่อคนไข้ค่ะ เพื่อที่จะทำตัวให้มันเป็น foreign body ค่ะ ฟังดีๆนะคะ foreign body ค่ะ คำนี้มันแปลว่าสิ่งแปลกปลอมค่ะ แต่ว่าอย่างที่ได้บอกไปย้อนไปไงคะว่า biodegradable นะคะ มันแปลว่าสามารถย่อยสลายได้ทางชีวภาพค่ะ ดังนั้นไอการทำตัวเป็น foreign body นะคะ ตัวแปลกหน้าของร่างกายเราเนี่ยมันจะอยู่สั้นๆค่ะ มันก็จะอยู่ตามอายุแบบหกเดือนบ้างนะคะ สิบแปด เดือนบ้าง หรือ สอง ปี สอง ปีครึ่งอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ตามอนุพันธ์ของพลาสติกนะคะ พอเราเอาไปใส่ตรงนั้นแล้วอะไรค่ะ มันเกิดกระบวนการนะคะที่ไปสร้างแผลไง เออ เพราะมันไปฝังอยู่ตรงนั้นก็เป็นแผลนะคะ พอเป็นแผลแล้วไง ร่างกายเราค่ะมี stemcell นะคะ ปลุกตื่นขึ้นมาค่ะ อุ้ยแผล เขาก็นะคะก็จะไปทำการค่ะ สร้างนะคะกระตุ้นเซลล์ที่มันมีหน้าที่นะคะ ที่ผลิตคอลลาเจนไงออกมานะคะ มันก็จะมาผลิตคอลลาเจนนะคะห่อหุ้มตรงบริเวณตรงนั้นนะคะ ซึ่งก็จะทำให้ผิวตรงนั้นมันมีความ firm มากขึ้นค่ะ เกาะเกาะเกาะไอตัวน้องพลาสติกค่ะ ทีนี้พอน้องพลาสติกนะคะ ถึงระยะเวลาที่ดิมบอกไป หก เดือน สิบแปด เดือน สอง ปีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะมีการสลายตัวไปค่ะ พอสลายตัวไปเสร็จปั๊บนะคะ สิ่งที่คงอยู่ก็คือคอลลาเจนไงคะ หรือบางคนค่ะ เรียกคอลลาเจนตรงนี้ว่าพังผืดค่ะ
จะเรียกอะไรก็แล้วแต่อะคือถ้าพูดว่าคอลลาเจนมันจะดูเป็นแบบว่า เฮ้ย มันดู positive เนาะถ้าบอกว่าพังผืดอีแต่มันคือตัวเดียวกันค่ะลูก มันคือตัวเดียวกันนะคะ
สิ่งที่ได้แต้มนะคะ ว่าเขาสามารถกระตุ้นคอลลาเจนของเราค่ะ เอามาเติมเต็มในบริเวณที่เราอยากได้เนี่ยแบบถาวรเลยค่ะ มันก็ sustainable อยู่นะคะ มันกระตุ้นให้เราสร้างคอลลาเจนแล้วมันก็สร้างเลยนะ แต่ปัญหาก็คือว่า granuloma ค่ะ
ฮะ ตกใจไปก่อน ยังไม่รู้เลยหมอ granuloma แบบ granuloma แปลว่าอะไรเหรอ
granuloma เป็นภาวะของการอักเสบค่ะ ซึ่งจัดเป็นการอักเสบประเภท chronic inflammation คือเวลาที่ร่างกายคนเรานะคะ มีการอักเสบแบบยาวนานค่ะ คือเกิน หก สัปดาห์เป็นต้นไปอะค่ะ ก็ประมาณเดือนครึ่งเป็นต้นไปอะเนาะ มันอักเสบได้หลายแบบนะคะ ก็คือจากการ infection ติดเชื้อไปค่ะ หรือว่าอักเสบจากนี่แหละที่เรากำลังพูดอยู่คือ foreign body คือเราเอาอะไรไปฝังอยู่ข้างในเนื้อเยื่อร่างกายอะไรของเราเนี่ยนะคะ มันจะเกิดสภาวะของการอักเสบที่ยาวนานค่ะ เพราะมันเป็นสิ่งแปลกปลอมไง ตัวระบบภูมิคุ้มกันเรา มันจะถูก alert ค่ะ แจ้งเตือนนะคะ เฮ้เฮ้มาตรวจตาตรงนี้หน่อยนะคะ มันมี อะไรก็ไม่รู้ที่เราไม่รู้จักเนี่ยนะคะ มาโจมตีนะคะ มันก็จะเรียกหน่วยทหารมาค่ะ ซึ่งทหารนะคะก็คือพวกกลุ่ม macrophage ค่ะ ก็เป็นสมาชิกหนึ่งนะคะในแก๊งของระบบเม็ดเลือดขาวนั่นแหละ คือ macrophage มันก็มาด้อมด้อมมองมองด้อมด้อมมองมองดูแล้วดูอีกนะคะ ไม่รู้จักก็พยายามจะงับค่ะ เราเรียกกันว่า phagocytosis นะคะ ก็คือกินค่ะ กินเพื่อที่จะกำจัดไอตัว สิ่งแปลกปลอมตัวนั้นน่ะ แต่แล้ว macrophage นะคะน้องก็กินไม่ได้ค่ะ
เออ น้องก็ยืนงงเกาหัวนะคะอ่ะเรียกเพื่อนมาดีกว่าอ่ะเธอเธอเธอมาดูนี่สิ เธอรู้จักมันหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้ไม่รู้ เออไม่รู้ว่าใครอ่ะ เออนะคะ ก็ไปเรียกตัวใหม่มาอีกค่ะ เออ แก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 เคยเห็นไหมรู้จักมันไหมเออ ไหนแกลองกินสิ กินได้เปล่า ไม่ได้ค่ะ ไม่รู้จักค่ะ
เอาไม่รู้จักยังไงคะ ก็เรียกกันมาออใหญ่เลยค่ะ
ออออกันนะคะ เป็นไทยมุงเลยค่ะ มุงดูกันอยู่ตรงนั้นแล้วก็ยืนเกาหัวกันอยู่นะคะ เออ ไม่มีใครกินได้สักคนหนึ่งเลยนะคะ
จนกลายเป็นลักษณะที่เรียกว่า a clump of immune cells or white blood cells นะคะ ก็คือเหมือนเป็นก้อนกระจุกตัวกันอยู่นะคะ ของบรรดาเม็ดเลือดขาวหรือว่าเป็นพวกเซลล์ที่เกี่ยวข้องกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะ ทีนี้ค่ะอย่าลืมนะคะว่ากระบวนการการอักเสบค่ะ มันก็ยังเกิดขึ้นต่อไปนะคะ กับไอ้เจ้า foreign body หรือว่าไอ้เจ้าตัวพลาสติกของเราตรงนี้เนี่ยค่ะ เจ้าสเต็มเซลล์นะคะ มันก็จะยังคงกระตุ้นเจ้าไฟโบบลาสนะคะเซลล์ให้มันสร้างคอลลาเจนมาพันพันพันหรือที่เราเรียกกันว่าพังผืดเนี่ยนะคะ ก็ยังคงดำเนินต่อไปค่ะ ยิ่งรวมตัวกันเป็นกระจุกกันเป็นก้อนเนี่ยนะคะ มันก็จะปูดขึ้นมาค่ะ
พอปูดขึ้นมาเนี่ยลักษณะของมันเนี่ยเออเราเคยเป็นสิวหัวช้างปะปูดออกมาแบบนั้นนะคะ เวลาเราจับเข้าไปมันก็จะแบบนิ่มๆหยุ่นๆเจ็บๆอุ้ยอย่างนี้นะคะ
แต่ granuloma ค่ะจะแตกต่างกันนะคะ จับไปแล้วมันจะแข็งๆค่ะ แล้วก็ persistent ค่ะ คืออยู่ยาวนานนะคะ ไปตลอดเลยค่ะ แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่ได้ใหญ่อะไรมากมายนะคะ มันก็อาจจะย่อยสลายไปได้ด้วยตัวเองนะคะ แต่ก็ใช้เวลายาวนานนะ หนึ่งถึงห้า ปีด้วยกันเลยนะคะ หลักปีเลยค่ะ แล้วถ้าจะรักษาให้มันเร็วกว่านั้นล่ะทำยังไงนะคะ คือต้องเอาไอ้ตัวก้อน foreign body ที่มันเป็นสิ่งแปลกปลอมนี่แหละค่ะ เอาออกไปเลยค่ะ จะได้หยุดปฏิกิริยา chronic inflammation นะคะความแข็งความนูนของก้อนมันก็จะขึ้นอยู่กับระดับว่าก้อนตรงนั้นนะคะ มันเกิดขึ้นที่เนื้อเยื่อบริเวณไหนอยู่ในระดับโครงสร้างลึกตื้นหนาบางอะไรยังไงนะคะ
คือถ้ามันอยู่ตื้นมันก็จะเป็นปูดเป็นก้อนหัวโนให้เราเห็นไงนะคะ อยู่ตรงนั้นน่ะห้าปี เออจริง ๆ แล้วนะคะ ทางแบรนด์แต่ละแบรนด์ดูเขามาเนี่ยเรื่อง indication ในการใช้เนี่ยเขาจะแนะนำคุณหมอค่ะว่า
ห้ามเติมตื้นค่ะ ให้เติมใน subdermal plane เท่านั้น อุ้ยมันแปลอะไรคะหมอ เราห้ามวางไว้บนตื้นๆค่ะ เราจะต้องวางไว้ที่ใต้ผิวหนังเท่านั้นนะคะ คือลึกพอสมควร เติมตื้นขึ้นมาทำไมคะอ้าวอ่ะทีนี้เราทำเขาจะเรียกกันว่าเป็นยังไงนะ off label use ค่ะ ก็คือว่า เอ้ย ไม่ได้ทำตามที่แบรนด์แนะนำแล้วนะ
คืออันนี้คิดเองเออเองอะประยุกต์ใช้เองแล้วนะหมอเออแบรนด์ไม่เกี่ยวแล้วนะ
หมอได้ไปเติมแบบว่า intradermal เลยนะคะ คือเข้าในชั้นหนังแท้แบบตื้นๆเลยนะคะ ก็จะเกิดปฏิกิริยาที่ดรีมสอนไปเมื่อกี้ค่ะ granuloma formation ค่ะ ก้อนค่ะ เป็นก้อน
กระจุกของน้องไทยมุงนะคะ <laughs> น้อง macrophage มุงนะคะ น้อง white blood cell มุงนะคะ เออ นั่นแหละค่ะ เป็นก้อนอยู่ตรงนั้นเนี่ยนะคะ
ไปฉีดไว้ตื้นๆแบบขนาดนั้นนะคะ เป็นแน่ๆ